สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Yamaha MT ศูนย์เก้า ปี สองพันสิบเก้า ของแต่งจัดเต็มสภาพป้ายแดงคันนี้กันนะครับ แล้วมาดูว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนแล้วแต่งอะไรบ้าง มาเลยครับ มา เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ กุญแจให้มาครบ สาม ดอก ดำสอง แดงหนึ่งนะครับ ครบเลยคันนี้คงเป็นแฮนด์เดิมนะฮะ ตุ๊กตาแฮนด์เดิมสวย หัวโช้คเดิมนะครับ ไม่มีรอยขัน รอย service ใดๆทั้งสิ้น คันนี้ครับ มาพร้อมกับกันสะบัดนะครับ จาก HyperPro RSC พร้อมขายึดตรงรุ่นด้วยนะครับ จาก ดี เอ็ม วี นี่ของแท้นะครับ ของแท้นะฮะ นี่ประกับไฟฟ้าเดิมสวยตรงสือไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์เดิมตู้ใบแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมครับ ไม่คดไม่งอมาถึงมือเบรกนะครับ เป็นแบบก้านเหรียญด้วยเห็นไหม ไม่คดไม่งอนะครับ กระปุกน้ำมันเบรกสวยใสนะครับ ไม่มีผุพองแน่นอน ประกับคันเร่งครับ ตรงสือไม่มีเรือนรางเห็นไหมครับ นี่นะฮะชุดสีถังเดิมนะครับ ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้ม ไม่มีรอยฝาถังเดิมสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสติ๊กเกอร์อ่าครอบถังนะครับ เป็นคาร์บอนแท้นะฮะเบาะนั่งเดิมนะครับ ไม่มีขาดไม่มีรูครับ ชุดไฟลิงด้านท้ายสวยครับ แทบไม่มีรอยเลยฮะคันนี้ อ่าถัดมาส่งด้านหน้าครับ ด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่านี่เลยชิวหน้าแต่งนะครับโคมไฟหน้าเดิมนะครับ สวยใสโอ้โหดำดุมากๆคันนี้กระบอกโช้คสวยครับ ไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับ บังโคลนหน้านะครับ ไม่มีแตกร้าวแน่นอน ยางหน้าหลังครับ เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้นะครับ ขอบล้อหน้าไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งนะครับ จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยจริงๆ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ในส่วนของกระบอกโช้คด้านล่างนะครับ กับคาลิปเปอร์เบรกไม่มีรอยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่กาดหม้อน้ำแต่งนะครับ นี่ด้านล่างครับ นี่คือชุดคอท่อแต่งจาก Akrapovic แบบ Full System นะครับ คอท่อหน้าเครื่องด้านหน้าสวยใสครับ ไม่มีหยดเยิ้มสีเครื่องเดิมไม่มีหลุดล่อนแน่นอนนะครับ ฝาวาล์วเดิมครับ ไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะฮะแข้งเครื่องฝั่งขวาครับผมดูนะฮะใกล้ๆเนียนๆกริบๆไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยนะครับ ขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอพักเท้าเดิมไม่มีแตกหัก นะนี่ที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Akrapovic นะครับแบบ Full System เบิกศูนย์นะครับมาฟังเสียงกัน นะครับรอบเดินเบานี่ก็หล่อแล้วฮะคันนี้เห็นไหมครับ มาฟังอัตราเร่งกันหน่อย นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสะดุดเลย นี่โอ้โหสวิงอาร์มฝั่งขวาครับดูกันใกล้ๆนะครับไม่มีรอยล้มรอยแทกรอยเฉือนด้านข้างจานเบรกด้านหลังนะครับก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับขอบล้อหลัง นี่ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับนะยางหลังเดิมติดรถเช่นเดียวกันนะฮะบั้นท้ายเดิมสวยครับนี่ฮะไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนแล้วทีมคันรถคันนี้มาจากจังหวัดชลบุรีครับเพราะเรารับซื้อทั่วประเทศนะคันนี้ และส่วนของฝั่งซ้ายครับยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับติดรถมาจากศูนย์นะฮะแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งซ้ายก็ไม่มีรอยบุบรอยแทกด้านข้างนะฮะเห็นไหมครับ พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับระบบเกียร์ quick shifter สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับทั้งไปและกลับนะฮะแล้วก็นี่ แทงเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับฝาวาล์วเดิมนะครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะฮะสวยเนียบใสทั้งคันแน่นอนนี่ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆใสๆนะครับตามสไตล์ Thundersuperbike พระรามห้าคอท่อสวยอ่ากระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหิน จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายอย่างที่บอกครับก็เป็นแค่รอยจริงๆครับสัมพันธ์กับด้านขวาเลยนะครับเพราะนี่คือ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้ครับเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Yamaha MT ศูนย์ เก้า คันนี้จัดมาให้อีกแล้วหลังจากที่สีน้ำเงินเพิ่งเพิ่งออกไปนะครับตอนนี้สีมีสีดำ ปีสิบเก้าเหมือนกันใครหาอยู่สำหรับรุ่นนี้นะครับต้องมาคันนี้ครับเราไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ